อืม
อื
อ่าถ่ายวิดีโออ้ำโชว์หน่อย
ม อ่ะอ
อ้ำดู
ื ม ชอบ
อร่อยไหมลูก
อ่ะชอบ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะอ้าวอื
อ้ามโห
มอีกหน่อยอ่ะ
ป้อนหายป้อนหายเลย
อ้
อื
นะคะเนี่ย
ม
คิ้วเข้มเข้ม
อ้ำ
อ้าม
อ้ามก่อนอ้ามเอาโอ้โหโอ้โหโอ้โห
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อือหือคำโตคำโ
อื ม
อื
ต
ม โอ้ยย่ายาวอีกแล้วไม่ได้ตัดมานานแล้ว
อืม
ให้มันแน่นๆหน่อยเดี๋ยวเวลาตัดปุ๊บ
อืม
อ้ามม
มันจะ มันจะอะไรนะเขาเรียกมันจะ
มม
ล้นล้น
โหหมดเกลี้ยงแล้วลูก
จับมือแปะแปะ
แปะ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 
จับมือแปะ
เก่งจังเลย
เก่งค่
อ้
อื
ะ
าม
ม
อือหืออือหือ
อือหือ
โอ้ น้ำซุปแล้วหน่อย
อ่าน้ำซุปลูกน้ำซุป
น้ำซุปปุ๊บ อืม